โอเคครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำชนะครับผมมึงไม่มันจะลอยไปไหนวะโหลไม่โอเคมาแล้วนะครับไม่มาแล้วโอเค ใช้ไม้ง่อยๆนี่แหละไม้นี่นะครับก็นะครับวันนี้เราจะมาชี้แจงประเด็นหนึ่งอย่างนะครับผมนะอาจจะทำให้ทุกคนแบบอาจจะเศร้าเสียใจหรือว่าอะไรนะครับก็อันนี้เป็นการ ตัดสินใจจากผมเลยนะครับผมนะว่าผมจะทำอะไรหลังจากนี้ผมจะเกิดอะไรขึ้นไม้ตัวนี้ไม่ได้มีอะไรไม่มาตั้งไว้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกครับ ก็นะครับหลังจากนี้นะครับผมจะ มันทุกคนก็น่าจะรู้ครับว่าผมนะครับจะแข่งเกม Card Rider นะครับก็คือจะมีรายการแข่งของภายในคลับนะครับรายการแข่งภายในคลับและก็รายการของ ไอเทมเดียวของระดับประเทศนะครับซึ่งก็ผมพูดตรงๆนะครับ ถ้าจบทัวร์นี้นะครับ2ทัวร์เนี้ย ผมยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยไม่ใช่มีความพูดใหม่นะครับจบ2ทัวร์นี้ผมยังไม่ stream Card Rider แล้วครับผมพูดตรงๆนะครับผมจะไม่ stream Card Rider แล้ว นะครับแต่คลิปลงแน่นอน ผมจะไม่ stream เกมอะไรใน YouTube ผมจะลงแต่คลิป ส่วน stream ผมจะไป stream ที่เพจนะครับผมจะไป stream ที่เพจและผมจะ stream เกมอะไรนะครับผมจะ stream ROV นะครับ จะกลับไปทำ ROV อย่างจริงจังมากขึ้นนะครับเพราะว่าผมดูแนวทางแล้วว่า แนวทางจากการที่ทำมา คนดู stream เราอ่ะ มันน้อยแต่คนดู ROV อ่ะในสังคมเนี่ยมันเยอะผมก็เลยจะกลับไปทำ ROV นะครับ ไม่ได้หมายความว่ากลับไปทำ ROV แล้วผมจะดีขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมต้องเสี่ยงนะครับผมต้องเสี่ยงนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเหลือเวลาในการทำ YouTube อีก6 เดือนแล้วครับผมนะเหลือเวลาทำอีก6 เดือนแล้วครับที่ผมจะจริงจังในการทำ YouTube มากขึ้นนะครับก็หลังถ้าพ้นมกรานี้แล้ว ถ้ามกราเนี่ยมกราที่จะถึงเนี่ยปีหน้าเนี่ยจะเป็นการครบรอบการทำ YouTube ของผม3 ปีนะครับซึ่งนะครับผมตั้งเป้าหมายตัวเองไว้แล้ว ภายในระยะเวลา3 ปี YouTube ของผมต้อง มีรายได้ แต่ณปัจจุบันตอนนี้ยังไม่มีรายได้ นะครับลงทุนไปก็คลิปทุกคลิปผมได้ลงทุนไปหมดแล้วทั้งคลิป sound card ทั้งคลิปหูฟังนี้ที่จะลงแล้วก็ทั้งคลิปของมือถือ นะครับเนี่ยมือถือไอ้ fake เนี่ยผมยังอยู่แล้วผมยังใช้เลยเนี่ยผมยังใช้เลยมือถือไอ้ที่อะไรที่พวกนี้นะครับแล้วก็เรื่องไมค์นะครับผมได้ทำการทำคอนเทนต์หลายอย่างซึ่งเป็นเงินตัวเองออกเงินตัวเองทุกบาททุกตังค์นะครับแล้วผมบอกเลยว่าไม่ได้กลับสักบาทรวมงบประมาณแล้วผมเสียไปประมาณ10,000 กว่าแล้ว นะครับก็เลยอยากจะไปทำ ROV นะครับเหมือนเดิมเหมือนสมัยก่อนนะครับก็อยากกลับไปทำ ROV เหมือนเดิมกลับไป stream ROV นะครับแน่นอนว่าคลิปเนี่ยจะลงสลับกันครับระหว่าง ROV กับ Card Rider แต่หลักๆแล้วจะเป็น ROV มากกว่า Card Rider แต่ Card Rider จะเป็นหลักนะครับเอาอย่างนี้ว่า Card Rider เป็นหลักแต่ ROV เป็นรองนะครับถ้าวันไหนคลิป Card Rider ลงก็ลงถ้าวันไหนคลิป ROV ลงก็ลงนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลาในการอัดนะครับส่วนเกมอื่นๆอาจจะมีแซมบ้างนะครับอย่างเช่น Modern Warship นะครับอาจจะมีแซมมาบ้างแต่ก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าพวกนี้นะครับเพราะว่า Modern Warship ผมลองลงอยู่แล้วผมลองลงประมาณ 2-3 คลิปแล้วก็ลอง stream ดูแล้วสรุปว่าผลก็คือคนดูไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับมีคนเสนอว่าให้ผมลงนะครับให้ผมทำ Modern Warship แต่ก็ผลก็คือยังไม่มีอะไรตอบรับมาดีขึ้นนะครับผมอาจจะทำต่อไปก็ได้สักเดือนนึงนะครับแต่ว่าถ้าผลก็คือมันยังไม่มีอะไรดีขึ้นผมก็จะยุติเกมมันทิ้งนะครับเพราะว่าถ้าเราทำหลายๆเกมอ่ะมันไม่ประสบความสำเร็จสักอย่างนะครับผมก็เลยต้องเลือกสักนิดนึงนะครับเลือกสักนิดนึงพอที่จะช่วยได้นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงครับผมไม่อยากทำตัวเองให้เป็นภาระครอบครัวนะครับผมไม่อยากให้เป็นภาระครอบครัวถามว่ามีงานประจำไหมมีครับงานประจำนะครับแต่งานประจำไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองรัก นะครับคุณผู้ชมมักจะพูดเสมอหลายๆคนมักจะพูดเสมอว่า ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแต่ผมขอพูดอะไรอย่างนะครับสิ่งที่ตัวเองรักกับความเป็นจริงมันต่างกันณเวลาตอนนี้ผมต้องทำในสิ่งที่ไม่รักเพื่อให้ครอบครัวผมอยู่ได้ เพื่อให้ตัวผมอยู่ได้ นะครับผมยอมเจ็บเพื่อให้ได้สิ่งของมาช่วยดำเนินชีวิตประจำวันได้ ผมยอมเจ็บ นะครับและถามว่าเจ็บแล้วทำงานประจำแล้วเจ็บไหมเจ็บแต่ก็ไม่ได้เจ็บมากนะครับแค่มันไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองรักทำได้ไหมทำได้เพราะว่ามันมีสิ่งที่ตัวเองรักอยู่นิดนึงถ้าตีว่า90ถ้าตีว่า 100% มีสิ่งที่ตัวเองรักอยู่ในงานที่ผมทำอ่ะ 10% นะครับ 10% อยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวเองต้องทำนะครับเพื่อให้ครอบครัวได้สบายนะครับผมก็เลยจึงยอมทำนะครับผมก็เลยจึงยอมทำนะครับแต่ณเวลานี้ที่ผมกำลัง stream หรือว่าที่ผมกำลังทำคลิป YouTube นี้เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นภาระครอบครัวไหมนะครับแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะการที่ครอบครัวเราไม่พูดอ่ะ มันเหมือนกับเราเจ็บไว้คุณผู้ชมมันเหมือนกับเราเจ็บอ่ะเข้าใจไหมเหมือนกับเราเจ็บแต่ผมยังยิ้มได้เลยตอนนี้ผมยังยิ้มได้นะครับเพราะว่าผมอยู่หน้ากล้องผมเลยต้องยิ้มให้คุณผู้ชมดูนะครับแต่ผมบอกเลยว่า ภายหลังกล้อง ผมร้องทุกวัน เวลาผมจบ stream หรือว่าเวลาผมทำคลิปเนี่ย ถ้าวันไหนคนดูไม่เพิ่มขึ้น ผมจะร้องผมจะมานั่งเสียใจเว้ยคุณผู้ชม ว่า เราใส่ใจ เราใส่ความเป็นตัวเองไปแล้วอ่ะ เราใส่ความเป็นตัวเองแล้ว เราใส่ทุกอย่างที่เรามีแล้วนะครับแต่ทำไมเราทำไม่ได้ นะครับคุณผู้ชมก็ถามว่าทำไมผมไม่ stream คอมผมไม่ได้แรงขนาดนั้นที่จะมา stream ผมไม่ได้มีรายได้มากที่จะไปซื้อโน้ตบุ๊กหรือว่าจะไปประกอบคอมเพื่อ stream เลยนะครับไมค์พวกนี้อุปกรณ์พวกนี้ไอ้พวกนี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นของราคาที่จับต้องได้ไม่เกิน500นี่ไมค์คอนเดนเซอร์ BM 800ไปซื้อจาก Shopee ไอ้นี่ก็ซื้อจาก Shopee ไอ้นี่ก็ซื้อจาก Shopee นะครับ ซื้อของไม่เกิน500หมดเลยคุณผู้ชมผมพูดได้คำเดียวผมลงทุนของไม่เคยเกิน500นะครับลงทุนให้คุณผู้ชมดูนะครับ แต่ตอนนี้ผมว่ามันน่าจะใกล้เวลาเลยนะครับก็จะไป stream ที่เพจ Facebook เป็นหลักนะครับเกม ROV นะครับแล้วก็จะตั้งใจเล่น RoV มากขึ้นนะครับก็จะหากิลอยู่หาคลับอยู่เพื่อขยายโอกาสให้ตัวเองมากขึ้นนะครับเพราะว่า ได้การเรียนรู้มาจากเกม Card Rider ค่อนข้างเยอะนะครับ Card Rider ก็ลงคลิปเหมือนเดิมนะครับ RoV ก็จะมาแซม Card Rider มากขึ้น Modern Warship นะครับหลักๆก็จะเป็น Card Rider RoV Modern Warship นะครับส่วนเกมอื่นๆอาจจะเป็นแค่ประปรายนะครับประปรายเดือนละครั้ง2ครั้งอย่างเช่น Slam Dunk อาจจะเป็นประมาณเดือนละ2คลิปอะไรแบบนี้เพื่อแบบทำเทศกาลหรือว่าแบบแนะนำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรสำหรับสายฟรีอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เกมอื่นๆก็อาจจะตามมาอย่างเช่น Royal Casino ที่ผมเพิ่งเล่นแตกไปหลายบาทอยู่นั่นนะครับก็อาจจะมาแซมแค่เดือนละครั้ง2ครั้งอะไรแบบนี้แต่หลักๆก็คือจะเป็น Card Rider RoV แล้วก็ Modern Warship นะครับมาชี้แจงให้คุณผู้ชมฟังนะครับว่าชีวิต ผม ไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณผู้ชมคิดพูดมาคิดว่าการ stream เนี่ยมันก็คือความสุขถูกต้องมันก็คือความสุขมันก็คือสิ่งที่ผมรักตั้งแต่เด็กนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ผมรักตั้งแต่เด็กนะครับแต่ว่าณปัจจุบันความฝันสิ่งที่ตัวเองรัก มันเทียบกับชีวิตจริงไม่ได้ ชีวิตจริงมันไม่เหมือนในความฝัน ชีวิตจริงแม่งโคตรเหนื่อยเลยคุณผู้ชมผมพูดเลยชีวิตจริงแม่งโคตรเหนื่อยนะครับ ทำอะไรไม่ได้ นะครับก็มาชี้แจงประมาณนี้นะครับอาจจะทำให้ใครหลายๆคนเสียใจก็กราบขออภัยด้วยนะครับผมนะผมไม่ได้มีเจตนาแต่นี่คือผมตัดสินใจแบบนี้นะครับเพื่อเลือกความสุขให้ตัวเองนะครับเพื่อเลือกความสุขให้ตัวเองผมพยายามแคร์คนดูมากขึ้นนะครับผมบอกแล้วตั้งแต่ผมทำ YouTube 2 ปีกว่ามาเนี่ยผมโคตรแคร์คนดูเลยครับขนาดที่แบบผมแบบถ้าวันไหนแบบครอบครัวผมมีปัญหาหรือว่าอะไรอ่ะผมยอมผันตัวมา stream ก่อนอ่ะ ขนาดครอบครัวผมมีปัญหาผมยังยอมบอกครอบครัวว่าผมขอ stream นะ เดี๋ยวดูดิผมทำอะไรอ่ะตอนนี้ขนาดบางทีแฟนผมงอนผมยังเลือกที่จะมา stream เลยนะครับผมโคตรแคร์คนดูเลยแต่ตอนนี้คือไม่มีคนดูใครอะไรแคร์ผมมากนะครับเพราะว่าผมก็ต้องเลือกความสุขให้ตัวเองก่อนยังไงก็ถ้ามีคนดูคนที่ดูอยู่ผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับคนที่ดูอยู่ผมก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็โคตรแบบ อยากจะให้รางวัลคุณผู้ชมมากเลยอยากจะให้ของสิ่งของต่างๆให้เป็นของขวัญคุณผู้ชมมากเลยแต่ตอนนี้ผมไม่มีงบประมาณในการที่จะ ไปตอบแทนคุณผู้ชมนะครับยังไงก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมพยายามแล้วผมพยายามทำแล้วแต่ชีวิตผมมีเวลาจำกัด นะครับชีวิตผมมีเวลาจำกัด นะครับถ้ามันมีปัญหาอะไรผมก็คงจะเลือกทางที่ผมไม่ได้รักแต่เพื่อครอบครัว โคตรเจ็บไหมคุณผู้ชม ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักสักอย่างตั้งแต่เด็กแต่ยอมทำเพื่อครอบครัวเพื่อให้ครอบครัวได้สบาย ยอมทิ้งความฝันตัวเองเพื่อให้ครอบครัวได้สบายและตอนนี้คือผมทิ้งความฝันและก็ทิ้งความสุขตัวเองไปแล้ว3อย่าง ตอนนี้เหลืออีก2อย่างที่ผมยังไม่ทิ้งก็คือเกมก็คือการทำเกมและก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การทำเกมและก็การเป็นตัวเองอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าผมทิ้งสิ่งนี้ไป มันไม่เหลือความเป็นตัวเองแล้วครับมันไม่เหลือความเป็นตัวเองเลยก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนค้นพบความเป็นตัวเองค้นพบในสิ่งที่ตัวเองทำได้เร็วขึ้นนะครับผมอาจจะเดินช้ากว่าคนอื่นหน่อยนะครับแต่มันมีแต่ความพยายามตอนนี้ครับมันไม่ได้มีการรับโอกาสจากไหนมาเลยนะครับก็ยังไงก็ขออภัยคนดูทุกคนด้วยก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนและก็สวัสดีครับ